Bye. yeah แห่งนี้ให้แกดวงวิญญาณทั้งหลายที่สิงสถิตยอยู่ในวัดตาอัปภวันแห่งนี้รวงวิญญาณทั้งหลายที่สิงสถิตยอยู่ในบ้านเรือนที่ทํางานในสมบัติพระสถานทุกชิ้นอันของท่าพระเจ้าให้แก่ดวงวิญญาณ กำลังต้องการบุญอยากข่าพระเจ้าอยู่ในขณะนี้ทุกชั้นทุกภูมิขอท่านทั้งหลายจงยินดีรับเอาบุญของข้าพระเจ้าด้วยเถิดขอท่านทั้งหลายจงยินดีรับเอาบุญของข้าพระเจ้าให้เพียงพอแก่ความต้องการตลอดเวลา ด้วยเถขอทุกชีวิตกิญญาณงมีแต่ความสุขสงบร่มเย็นมีส่วนชาติเสลยอุศลขลบุญที่ข้าพระเจ้าได้กระทำบรเเป็นมาแล้ว